ลงมีดเลย ชุบ ชุบ ชุบ
ฟรีเดย์แชนแนล
ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟรีเดย์นะครับ ก็วันนี้มาอ่า อัปเดตเมลอนนะครับ ที่เราปลูกไว้ บนดาดฟ้านะ <coughs> ก็บางต้นก็ล้มหายตายจากกันไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ทั้งหมดเก้าลูกนะครับ เนาะ อ่า ก็จะทยอยตัดแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งฝนตก ตกหนักมากนะครับ ทำให้แบบใบเป็นแบบเชื้อราแบคทีเรียเต็มเลยนะครับ บางต้นก็รากเน่าไปแล้ว นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ พายุเข้าเอ่อ ตั้งแต่วันที่เจ็ด ตุลาครับ หนักตกหนักทุกวันเลย วันนี้เพิ่งจะแบบมีแสงแดด นะครับ ก็บางต้นก็ ตัดไปบ้างแล้วนะครับ เพราะว่า มัน ต้นมันตายอย่าง อย่าง อย่างต้น ต้น ต้นนี้ ต้นนี้เนาะ ต้นนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ เพราะว่า มัน เอ่อ จะตายก็ตัด อันนี้ก็ตัดนะ ก็ได้เอา ไปให้คนอื่นนะ ก็แจกจ่ายกันไปนะครับ สำหรับ เมลอนของเรา เนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาตัดนะครับ ตัด ลูกนี้นะครับ ลูกนี้ <coughs> แล้วก็ อืม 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 แปด ก็อาจจะตัดลูกนี้ ตัดประมาณสามลูก ที่เหลือก็เดี๋ยวคงปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าได้ได้กินบ้างนะครับ สำหรับเมลอนชุดนี้นะครับ ก็ ถามว่าประสบผลสำเร็จก็สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตายไปก็เยอะ แต่ว่าบอกเลยว่าไม่ ไม่ค่อยจะหวานเท่าไหร่นะครับ อาจจะด้วย ต้นที่ไม่ได้สมบูรณ์มากเนาะ แล้วก็มาลงแมลงเชื้อลงเชื้อราอะไรเงี้ยครับ เราไม่ใช้พวกสารเคมี ใช้แต่ชีวพันธุ์มันก็จะแบบควบคุมยากนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ผมก็ได้ทำโรงเรือน เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเลย โรงเรือนนะครับ ก็ อันนี้คือโรงเรือนที่ทำมาไว้นะครับ เป็นโครงท่อ พี วี ซี ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ทำเองนะ นี่ครับ ก็ใช้ ท่อ พี วี ซี ซีหุ่นนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวข้อต่อนะครับ ขนาดกว้างก็ อ่า สองเมตร ยาวสี่เมตรนะครับ สูง สองเมตรห้าสิบนะครับ อ่า ก็ทรงเป็นทรงโดมเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้แขวนเมลอนนะ เดี๋ยว เอามุ้งมาใส่แล้วก็คลุมพลาสติกก็โอเคแล้ว ประตูเปิดปิดก็จะเป็น อ่า แบบเดือยนะครับ ไม่ได้ใส่บานพับนะ ทำเป็นแบบเดือยอย่างนี้นะ ก็พอดี ถือว่าโอเคดีนะครับ <coughs> ส่วนข้อต่อนี่ก็ผมจะไม่ได้ใส่ไม่ได้ทากาวเนาะ จะยิงเป็น รีเวทนะครับ เนี่ย เพราะว่า อ่า ข้อต่อซื้อมาอย่างเงี้ยครับ มันสั่งมาเนาะ บางทีมันก็เท่ากัน บางทีมันก็ไม่เท่ากันอย่างเงี้ย อย่างข้อต่อเนี่ยสี่ทางเนี่ย บางทีมันก็จะแน่น แน่นไปอย่างเงี้ย อันสามทางก็จะหลวมไปบ้างอะไรเงี้ย มันไม่ได้แบบเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือยังไง อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วแหละโรงเรือนนะนะ เหลืออีกนิดเดียวท่อหมด นี่เหลือตรงนี้ลงมานะ นี้ยังไม่ได้ทำ เพราะว่าท่อไม่พออีกประมาณสองเส้นนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตัดเมลอนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปพาชิมกันว่ามันหวานไหมนะครับ ก็อาจจะเป็นการปิดคลิปปิดศักราชสำหรับการปลูกเมลอนนะครับ ในฤดูกาลนี้นะ ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ในการอัปเดตเมลอนนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวไปพาให้ชิมกัน เอ้ย ให้ชมกันเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นการทำโรงเรือนเนี้ย พวกกะใส่มุ้งคลุมหลังคาอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไปอีกทีนึงเนาะ เอาวันว่างๆดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดเมลอนก่อนแล้วเดี๋ยวไปชิมกัน โอเคครับ ก็หลังจากไปตัดเมลอนมาทั้งหมดสี่ลูกนะ นี่นะครับ ก็เกือบหมดแปลงแล้วแหละนะ ก็จะให้ดูสีผิวกันก่อนนะครับ อ่า อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันไปคูดกับใบนะครับ เวลาลมพัดฝนตกเนี้ย ผิวมันไปถูกับใบหรือต้นเงี้ย มันจะทำให้เกิดรอยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อ่า สีนะครับ <coughs> เนี้ย อันนี้คือสุกโอเคเลย เพราะว่าอย่างสองต้นเนี้ย ต้นมันจะ อ่า ใบเยอะนิดนึง สมบูรณ์นิดนึงนะครับ สีมันก็เลย อ่า สดนะครับ สีมันก็เลยเหลืองนะครับ สำหรับสองต้นนี้นะครับ อย่ายุ่งดิ สำหรับสองต้นนี้นะครับ ไม่ค่อยต้นมันต้นเล็กนะครับ ใบน้อย อย่ามายุ่งดิ เดี๋ยวนวดเลยนะครับ ก็มันก็เลยทำให้ อ่า อาจจะพวกสีหรือกินอะไรเงี้ยครับ มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับต้นที่ต้นมัน อ่า ใบเยอะสมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาผ่าลูกนี้ดีกว่านะครับ ไอ้สามลูกนี้เดี๋ยวบ่มเอาไว้ก่อนนะครับ เนาะ เดี๋ยวมาผ่าลูกนี้กัน โอเค เอาออกก่อน ผ่ากันดีกว่า ก็ถือว่าสุกนะ ขั้วก็แตกแล้วนะครับ นี่นะ ถือว่าแก่แล้วแหละ แล้วก็หนวดก็ เหี่ยวแล้ว นี่ มาผ่ากันดูว่ามันจะหวานหรือเปล่านะครับ ลงมีดเลย ชุบ โอ้โห ลั่น อันนี้คือความลั่นนะครับ ของพันธุ์ ไข่ทองคำนะครับ แค่ลงมีดไปจึกเดียวก็ลั่นแล้ว นะ เรื่องความกรอบนี่ เนื้อแน่นอยู่ ความกรอบน่าจะกรอบอยู่นะครับ แต่เรื่องความหวานนี่ต้องมาดูกัน เพราะว่า ก่อนที่จะตัดเนี่ยผมจะงดน้ำนะครับ สามวันนะครับ ไม่ให้น้ำเลย แต่เจ้ากรรมฝนตกนี่แหละ ตกทั้งสามวันเลย ก็สีก็ยังดูโอเคนะครับ สวยดีนะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นก็ ก็นิดหน่อยไม่ค่อยหอมอะไรมากนะ มาชิมกันดีกว่า ลูกนี้ถือว่า ถือว่ากรอบเนื้อแน่นนะ ปลูกกินเองครับ ลูกเล็กก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ก็ไม่ได้ปลูกขาย ลูกเล็กก็ช่างมัน ให้ได้กินก็พอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับ อืม กรอบ หวานไม่ค่อยหวานมาก ไม่ได้มีเครื่องวัดหวานแบบคนอื่นเขาก็ อืม กรอบใช้ได้เลย
อืมเจ็บคอ
อืม ถือว่า ได้กินครับ เนาะ เดี๋ยวครั้งหน้า พยายามทำให้มันดีกว่านี้นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าได้กินได้ได้แบบ เอาไปแบบ แจกจ่ายให้คนอื่นนะ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะแบบว่าไม่ได้แบบดีเลิศอะไรก็ ค่อยๆทำกันไปเนาะ เนื้อแน่นครับ ใช้ได้เลย แต่ว่าไม่ค่อยหวานเท่านั้นเอง หวานอะหวานแบบกินได้แหละ แต่มันไม่ได้หวานแบบท้องตลาดแบบ ที่เขาปลูกกันอะไรเงี้ยครับ แต่อันนี้โอ้ยอมรับเลย อันนี้กรอบจริง คือผมก่อนหน้านี้ผมก็ตัดชิม บ้างแหละ ต้นที่แบบตายๆอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่กรอบเท่านี้นะ ไม่กรอบเท่าลูกนี้นะครับ ลูกนี้กรอบจริง ชิมอีก อร่อย อุ๊ย ไม่ได้กินแล้ว อืม อ่าครับ โอเคครับ ก็ ขอปิดศักราชการปลูกเมลอนนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ครั้งหน้าจะปลูกพันธุ์อะไรก็เดี๋ยวขอไปดูก่อน ว่าอยากปลูกพันธุ์อะไร หรือถ้าเกิดอยากให้ปลูกลองปลูกพันธุ์ไหน ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลองปลูกดู ไม่รู้แต่ไม่รับประกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยว ขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำงานแล้วนะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการปลูกเมลอนนะครับ ใครที่ชอบหรืออยากจะลองปลูกดูแบบผมก็ลองทำได้นะครับ ไม่เสียหายนะ ปลูกไว้ตรงระเบียงสักต้นสองต้นนะครับ ก็ลองดูก็พอได้กินแหละเนาะ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ